เห็นไหมครับทีวี สี่สิบสาม นิ้ว แขวนอยู่ บนท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำ ที่แขวนทีวีบนท่อ พี วี ซี แบบประหยัดนะครับ ถ้าท่านคิดจะประหยัดในยุคนี้นะครับ ต้องดูให้จบนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วลองไปทำตามดูจะมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ
ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็น ที่แขวนทีวี ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยบาทนะครับ แป๊บก็ ตอนนี้ยาวประมาณเมตรหนึ่งท่อนหนึ่งก็ไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็กรูเนี่ยอันนึงประมาณสิบบาทสองอัน สองอันก็ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ น็อต แล้วกับแหวน ประมาณสี่ชุด ก็ไม่น่าจะเกิน สามสิบบาทนะครับ นี่ครับ ผมทำไว้เดี๋ยวผมจะโชว์ ไว้แขวนทีวี สี่สิบสามนิ้วนะครับ นี่ครับด้านข้าง เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยบนฝ้าเนี่ยผมจะไปแขวนกับ การพันข้างบน ก็ ยึดให้แน่น ผมได้แขวนไว้ประมาณ สองปีแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไร ไม่มีท่าทางว่าจะหักจะจะงอนะครับ ก็น่าจะทนอยู่นะครับ ประหยัดด้วยนะครับไม่เกิน ไม่เกินร้อยบาทครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ข้างล่างนี้ก็ทำที่ แขวนกล่องดาวเทียมนะครับสองกล่อง นี่ครับหลังจากติดตั้งทีวีนะครับ นะครับทีวี สี่สิบสามนิ้วนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีน็อตยึด ที่เหล็กรูให้เรียบร้อยเลยครับ แบบนี้ขนาดหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ รับน้ำหนักสิบกว่าโลได้สบายๆเลยครับ
ลองไปทำดูนะครับ ประหยัดมากนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ